คุณภูมิธรรมว่ายังไงนะล่าสุดอะดูมีความดุเดือดนะมีความดุเดือดนะ
คือคุณภูมิธรรม โพสต์ว่า Digital Wallet คนอายุ สิบหก ปีขึ้นไปได้ หมื่น บาทเนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สำคัญ
อืม
แล้วก็ตั้งคำถามค่ะว่า เก้า ปีที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ใช้เงินหลายแสนล้านสร้างหนี้ให้ประเทศ
อืม
แต่ไม่มีนักวิชาการและคนแบงค์ชาติออกมาติติงหรือ เนี่ยค่ะ แล้วก็บอกเราจะให้โอกาสคนไทยทุกระดับนำเงินไปเพิ่มกำลังซื้อ สร้างอาชีพสร้างรายได้เพื่อกู้วิกฤตทำไมยากจัง
อ่ะท่านผู้ชม รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเมื่อเช้าที่ผ่านมาคุณอิศเรศ รัตนดิลก ณ ภูเก็ตโพสต์ ยังหนุนรัฐแจกดิจิตอลเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นแต่ขอให้ทบทวนกลุ่มเป้าหมาย เน้นไปที่คนเดือดร้อนจริงๆและแนะนำว่าลดการโต้ตอบทางการเมือง โดยรองประธานสภาอุดอิศเรศเนี่ยระบุว่าจริงๆเป็นนโยบายที่ดีที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านการบริโภคที่กำลังลำบากหลังจากวิกฤต ยิ่งที่กำลังลำบากอย่างยิ่งจากวิกฤตปัจจุบัน
โดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้ต่ำปานกลาง แรงงาน กลุ่มเปราะบางประเภทต่างๆ รวมไปถึงคนตกงานค่ะ
และก็เห็นว่าการเลือกใช้เงินดิจิตอลมันจะเป็นการควบคุมการใช้เงินได้
ใช่ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของรัฐบาลก็คือต้องซื้อเฉพาะสินค้าบริการที่จำเป็นกับค่าครองชีพ แล้วเงินมันก็จะหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ในระบบบล็อกเชนตลอดระยะเวลา หก เดือนของโครงการ
แล้วก็รวมถึงข้อต่อมา อ้าวอันนี้รองสภาอุดบอกเอง เศรษฐกิจในประเทศเราในวันนี้ต้องยอมรับว่าฝืดเคืองเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมรู้สึกเศรษฐกิจมันฝืดไหมหรือพอไหวหรือไหลลื่นอ่ะแต่ท่านบอกว่าฝืดเคืองเป็นอย่างยิ่งอันนี้จะไปเป็นแนวทางแบบเพื่อไทย
ต้อง ค่ะ
ว่าอย่าเอาทฤษฎีว่าเศรษฐกิจกำลังดีแล้ว เพราะยังมีปัญหาอยู่ คุณอิศเรศนี่บอกว่ายังไง
บอกเราต้องการกระตุ้นการบริโภคเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างเป็นระบบ แล้วก็บอกว่าถ้าเป็นฝั่งดีมานเนี่ยค่ะ ให้ดูเปอร์เซ็นต์หนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี มันสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ยังไม่นับรวมหนี้นอกระบบ
อืม
แล้วก็บอกด้วยว่าใครที่มองปัญหาไม่ออกให้ไปลองคุยกับลูกน้องในองค์กรของท่านดูก็ได้ในประเด็นเรื่องหนี้เนี่ย
เอาใครที่บอกว่าดีแล้วถูกไหม
ในประเด็นเรื่องหนี้ครัวเรือนเนี่ยค่ะ
ฝั่ง supply
ถ้าฝั่ง supply เนี่ยมันจะมีทั้งปัจจัยภายนอกประเทศจากการส่งออกที่ชะลอตัว สินค้าราคาถูกนำเข้าไร้มาตรฐานแทรกแซงตลาดในประเทศ มีความผันผวนของราคาพลังงานโลก แล้วก็ล่าสุดเร่งรีบขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย อ้างเหตุผลว่าจะสกัดเงินเฟ้อในอนาคต
เนี่ยผมอยากจริงๆเลยนะ คือยังติดอยู่ข้อนี้จริงๆที่เรานำเสนอไป
ค่ะ
คือมันมีเหรอวะอุ้ย คือมันยังไม่เฟ้อไปสกัดล่วงหน้าในอนาคตเนี่ย แล้วถ้าเกิดไม่ทำ สมมติเพื่อไทยเขาไม่ทำ
มันก็ขึ้นไปแล้วขึ้นไปเลย
และไอ้ที่ขึ้นไปล่วงหน้าขึ้นไปแล้วมันได้แล้วใครเสียหาย
ค่ะ
ขึ้นไปล่วงหน้าเนี่ยแบงก์ชาติกรรมการการเงิน ขึ้นไปล่วงหน้าเกิดเขาไม่ทำ
ค่ะ
ไอ้ประชาชนจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มแล้วคนเป็นหนี้
อืม
ผมนี่ไม่ได้เดือดร้อนนะผมเป็นคนมีเงินไม่ได้เป็นหนี้ มีเงินฝากผมอยากให้ดอกเบี้ยขึ้น
ค่ะ
แต่คนเป็นหนี้เนี่ยมันหนักเออนี่อันนี้แทรกท่านอิสระสักนิดหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
เกิดเขาไม่ขึ้นไม่ทำอ้าว
ไม่ทำดิจิทัลหมื่นบาท
ไอ้แบงค์ชาติช่วยรับผิดชอบอะไรซิไอ้ที่ไปขึ้นดอกเบี้ยล่วงหน้าเนี่ยมีผลมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วแบงก์เอกชนก็ขึ้นแล้วอ่ะ
ค่ะ
ต่อไปชนิดข้อสี่
ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ของคุณอิสเรศรองประธานสอทเนี่ยค่ะ ก็คือเรื่องวินัยการเงินการคลัง ผลกระทบเรื่องเงินเฟ้อ แล้วก็ความคุ้มค่าของโครงการนี้ คือสิ่งที่เราและกูรูทั้งปวงต้องช่วยกันเสนอแนะทางออกที่ดีอย่างสร้างสรรค์
อืม
เพื่อเดินหน้าเศรษฐกิจ ไม่ใช่ว่าอยู่ภายใต้สร้างความหวาดกลัวจนเกินจริงไหมครับ
เอออันนี้ว่ายังไง
อืม
ประชาชนส่วนใหญ่ก็อยากให้กูรูทั้งหลาย
กรุณาให้ความเห็นต่อการใช้เงินของภาครัฐ ที่อาจจะสุ่มเสี่ยงและไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจอย่างเหมาะสม และก็มีความเห็นส่วนตัว
ความเห็นส่วนตัวก็เลยบอกว่าอ่ะ ให้รัฐบาลทบทวนกลุ่มเป้าหมายแบบพุ่งเป้าไหม
คือถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยอยากเป็นแบบพุ่งเป้าเน้นคนที่ลำบากเดือดร้อน และก็เห็นความสำคัญของการใช้เงินหมื่นบาทนี้จริงๆค่ะ เราจะได้เอางบไปใช้ในโครงการเร่งด่วนอื่นๆได้ อย่างเช่นภัยแล้ง ตามที่ภาครัฐก็ให้ความสำคัญลงพื้นที่มาโดยตลอด อันนี้ข้อที่หนึ่งความเห็นส่วนตัวนะคะ
อืม
ข้อที่สองบริหารโครงการให้โปร่งใสรัดกุมที่สุดใช้เงินอย่างคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ด้วยจำนวนเม็ดเงินจำนวนมากหลายแสนล้าน และข้อที่สามก็คือติดตามผลด้วยค่ะ ผลจากการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง และสื่อสารนำเสนอให้สังคมรับทราบเพื่อเป็นการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของโครงการ
ลดการโต้ตอบแบบนักการเมืองใดๆ ปรารถนาที่จะเห็นร่วมกันฝ่าวิกฤตไปด้วยดีลดการโต้ตอบทางการเมืองที่จะเป็นการซ้ำเติมประเทศไทยใช่ไหม
ค่ะ
คือเอาเป็นว่า ก็มองในมุมสิ่งที่กูรูทั้งหลายช่วยกันเสนอทางออก มันต้องไม่ได้อยู่ภายใต้การสร้างความหวาดกลัวจนเกินจริง ให้ความเห็น ซึ่งอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะ กรุณาให้ความเห็นต่อการใช้เงินของภาครัฐที่อาจจะสุ่มเสี่ยงและไม่คุ้มค่าอย่างเหมาะสมอย่าไปสร้างความหวาดกลัวเกินไปแต่กับรัฐเอง คุณก็ควรจะทบทวนให้มันแบบพุ่งเป้าเน้นเฉพาะคนเดือดร้อนลำบากเห็นความสำคัญของ หนึ่งหมื่น บาทจริงๆ ที่เหลือมันจะได้เอาไปใช้โครงการเร่งด่วนอื่นและต้องบริหารให้โปร่งใสมีการรายงานเพื่อจะตรวจสอบใช่ไหม
ค่ะ
ก็ดูจะเป็นครึ่งทาง แต่สมมติเราทบทวนแบบพุ่งเป้า เอ่อ ท่านผู้ชมช่วยคิดหน่อยสมมตินะ คัดยังไง
อืม
คัดยังไง
พอจะใช้เกณฑ์
คือถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนมันก็จะง่ายเพราะมันมีฐานเงินเดือน
ค่ะ
อันนี้มันทุกกลุ่ม
ค่ะ
รับจ้าง เกษตรกร
ค่ะ
ขอให้ทุกคนเนี่ย
ค่ะ จะใช้เกณฑ์ยังไง
ใช่ไหม เออเอาสูงอายุ มันก็มีคนสูงอายุที่มีฐานะอีก
อืม
ให้ยังไงดี สมมตินะสมมติเราช่วยกันคิดดู ถ้าจะให้แบบเฉพาะกลุ่มพุ่งเป้าเนี่ย บัตรคนจนก็ถามต่ำไปสักนิดหนึ่ง ไม่ฐานต่ำไป
ค่ะ
แต่บัตรคนจนก็ต้องสิบกว่าล้านนะ
ใช่ สิบสาม ล้านน่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออบัตรคนจนก็คนเยอะนะ อะไรดีอ่ะ ถ้าแบบพุ่งเป้าอ่ะ เอาอะไรดี ลงทะเบียนไหม
โอ้ ก็ต้องมาคัดกันอีก ก็ต้องมีเกณฑ์
ไม่หมายถึง
ใครอยากได้ก็ลง แล้วให้หมดเลย
วัดสปิริตของประชาชน
อา ถ้าใคร
ประชาชนแสดงสปิริตเฮ้ยกูรวย
อา เราก็ไม่ต้องลง
เออ
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะถ้าใครอยากได้แล้วรู้สึกลำบากก็คือลง
เออ ดีไหม
วัดใจประชาชน
วัดใจ คือเอาเพราะว่ากลุ่มก้อนที่เสนอก็บอกให้เฉพาะกลุ่มใช่ไหม
ค่ะ
เออมันมีวิธีไหมอ่ะ
อืม
คืออาจจะมีอาจจะใช้เวลาสักปีครึ่ง เพราะมันต้อง
ในการหาเครื่องมือ
หาเครื่องมือ
มาวัด มาเป็นเกณฑ์
ใช่ไหม
ค่ะ
เอาหรือท่านผู้ชมคิดยังไงล่ะช่วยผมบอกสักนิดเดียว ลงทะเบียนนั่นแหละ โครงการชื่อวัดใจประชาชน
อืม ค่ะ
น้องลงไหม
ไม่ลง
นะ ลงไหม
ไม่ลง
ถามจากใจ
ไม่ลงค่ะ
ผมผมว่าจะไม่ลงนะ
<chuckles>
แต่กิเลสมันจะมานะ
เราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ สมมุติเราตัดสินใจไม่ลงแล้ว อ้าว ตรงนี้ลงกันหมดเลย
เออ แล้วสามารถจะตรวจสอบรายชื่อได้ด้วย ไอ้ที่บอกว่าเฮ้ยผมไม่ลง เอาชื่อมา search ดูสิ นั่น
เออ <laughs> เออ
ลงนี่ มันต้องมีระบบนี้ โครงการเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทวัดใจประชาชน
เออ ค่ะ
เอาไหม
ประยุทธ์ลงไหมคะ?
ไม่ เราต้องเป็นแบบอย่าง ที่จะทดสอบให้ดูมันได้จริงหรือเปล่า
เออ <chuckles>
ไม่ อ่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาไหมโครงการวัดใจประชาชนเออไม่เร็วนะ ลงทะเบียนนะน้องไบรท์
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ใช่ ถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบว่ามีความลำบากอะค่ะ ว่าเงินนี้มันจะมีค่าได้เอาไปใช้อะไรต่อก็ไปลง ใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชมบอก
อืม
<chuckles>